ไปไหนอะคาตูเหรอ
คาตูคารู คารู
คาตรู
คารู
ตรู
วิ่งเข้าบ้านมันก็เลยยา ปืนอยู่ใสล่ะ เขาสามปืนอยู่ใส ต้องการปืน ได้ไหมปืน ได้ปืนมาแล้วจ้า
แบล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  ตั้งแต่เล่นเลย
วิ่งสิครับรออะไรล่ะครับ
สี่เกมนี่ คือ ไม่ได้เกาะ
มาเกาะเราก็ได้นะไม่มีเกาะ
ไม่เกาะ
ตัวละจ๊ะ
ไม่กลัวหรอกกลัวตก ไม่ไว้ใจอ่ะ
ไม่ไว้ใจอ่ะ
กลัวตก ถ้าเราเกาะเธอเราตกขึ้นมาเธอรับผิดชอบเรา
รับผิดชอบ
พ่อรอเธอตายเลยนะ
รับผิดชอบดิ
บ้านนี้มีลูกสาวคนเดียวนะเว้ย
นี่เหรอ ว่าคนไม่รู้หรือไงถึงบอกไง
ใช่ดิ
น้องนัทเป็นกระเทยเป็นทอมหมดใช่ไหม เป็นเกย์เป็นดี้เป็นเลสเบี้ยนหมดใช่ไหม
อะไร เขามีลูกสาวคนเดียวที่เหลือเขาผู้ชายหมด
เอา เพื่อนร่วงแล้ว ทันไม่ทันไม่ทัน
ถ้าหนูอยู่ไกลเกิน200 ฟาร์ม ไม่ทันหรอกอยู่ไกลเกิน200 ฝ่าเมตร
ตรงนี้มีคนไหมเนี่ยในโกดัง
มีอยู่ข้างล่างอะ
ข้างหลังเหรอข้างกล่องเหรอ
ข้างล่าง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  บอกว่าข้างล่างนี้จะกองต่อย
อยู่ฝั่งข้างกล่องเหรอ
ข้างล่างสิ
มันไปถึงไหนละ เห็นมันยิงแวบๆอยู่แถวนั้น
อะไรนะ เห็นแต่ลูกศรขึ้นแต่ว่าหาตัวไม่เจอ ละ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
มันอยู่ไหน
โดนแล้วโดนแล้วมันวิ่งขึ้นข้างบน โดนแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โดนแล้วโดนอย่างจริงจังเลย
เอา โอ้โห
เอาไปกิน เอาไปกินซะ กิน เร็ว
มันเจ็บแล้วนะ
ตามอุ้ยไป
นั่นไงร่วง ร่วงแล้วร่วงแล้ว ตาย
ในบ้าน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 
เหี้ยไม่รู้กูสักที
วิ่งออกไปแล้วมั้ง
ข้างนอกข้างนอกข้างนอกนู้น
ฮะ
ทางฝั่งขอบวงฝั่งขอบวงฝั่งขอบวง จิบหายเราวงมา ขอบวงขอบวงขอบวง
กำลังไป
เราอยู่ขอบวงข้างหลังเราอะมันไม่อยู่ข้างในเลย เดี๋ยวหาที่ลงก่อน
เกาะก็แตก
หาที่ลงก่อนหาที่ลงก่อน
โน่นทางซ้ายทางซ้าย
ว่า
ซ้ายซ้ายซ้าย
อะไรตายเธอเหรอ อะไรเนี่ย
โอ้ยช่วยด้วย สองตัวด้วยตรงนี้หลังคาตัวนึงข้างล่างตัวนึง
แล้วหลบดี
นั่นนะมันอยู่เร็ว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 มันไปชกเพื่อนมันอยู่
Thanks.
โอ้ยโดนอีกแล้ว ตัวเก่าเนี่ย มาก่อนมีไอ้วอลปะ โดนมันวิ่งไปแล้ว
Thanks.
ๆเพื่อนอยู่ไหนอะ
นั่นไง
เพื่อนอยู่บนป้อม
ตายตายตัวหนึ่งแล้ว
นี่แหละใช่ไหมเดี๋ยวช่วยเพื่อนกัน
ทำยาก่อนแป๊บนึง
รอด
Thanks.
เดี๋ยวแหละนั่งดูเลือดให้เพื่อนอยู่ห้องโอ้โหเป็นนั่งสโล่งเลย
จ้องไว้เลย
เป็นนั่งได้น่ารักมาก นั่งแบบโล่งมาก ไม่มีของอะไรให้เลย
เก็บศพมันด้วย เกาะก็หมดแล้ว โอ้ย
ที่ไหนอะ
โอ้ยเอาอีกแล้วตัวบน ตัวบนโอ้โห เอา
อุ้ย อ้าวชิบหายแล้วไงล่ะ
12เฉยเลย
รู้สึกกูเหวอเลย
จะตั้งไอ้วอลเลยยิงตาย
เออ